หลังจากที่หลวงปู่มั่นท่านได้รับการนิมนต์กลับมายังภาคอีสานแล้ว ท่านยังได้เดินทางมายังกรุงเทพ และธุดงค์ไปที่วัดป่าสาลวัน ในครั้งนั้นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นเจ้าอาวาส และมีพระมหาเถระหลายรูป เช่น หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรก็พำนักอยู่ที่นั่น จากนั้นหลวงปู่มั่นได้จำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี ได้มีบรรดาพระภิกษุสามเณรและฆราวาสหลั่งไหลไปฟังธรรมและปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ ท่านได้จำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านโคก ซึ่งหลวงปู่กงมาจิรปุญโญได้พาหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ซึ่งเป็นพระหนุ่มอายุ 22 ปีในขณะนั้น เดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่กงมามา 8 ปี รอนแรมจากจันทบุรี กัมพูชา มาฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงพ่อวิริยังได้รับการเลือกให้เป็นอุปถากอยู่ในพรรษา 4 ปีและนอกพรรษา 5 ปี รวมเป็น 9 ปี ได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่น เรียนธรรมะอันลึกซึ้ง ได้จดจำคำสอนของหลวงปู่มั่นบางตอนไว้ ซึ่งโดยปกติท่านห้ามผู้ใดจดเด็ดขาด หลวงพ่อวิริยังท่านได้จดและอ่านให้หลวงปู่มั่นฟังภายหลัง หลวงปู่มั่นท่านได้รับรองว่าใช้ได้ ต่อจากนั้นท่านก็ได้เผยแพร่คำสอนนี้แก่สาธารณชน ในหนังสือที่ชื่อว่ามุตโตไทย ซึ่งธรรมเทศนานี้ได้ชี้บอกแนวทางให้บังเกิดความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ซึ่งหากแปลก็จะมีความหมายว่า แดนเกิดแห่งความหลุดพ้น ระหว่างที่อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่มั่น หลวงพ่อวิริยังได้ทราบข้อเท็จจริงต่างๆมากมายทั้งในด้านสมาธิ สมาธิตื้น สมาธิลึก ตลอดถึงวิปัสสนา เมื่อเข้าใจทุกประการแล้ว หลวงพ่อวิริยังจึงมีความรักและหวงแหนในหลักการต่างๆเป็นอย่างยิ่ง ไม่อยากที่จะให้หลักการเหล่านั้นต้องสลายไป เพราะท่านได้ทราบถึงความรู้ขั้นพื้นฐานและขั้นสูงสุด หลวงพ่อวิริยังจึงถามหลวงปู่มั่นว่า ต่อไปกระผมจะเขียนเป็นหลักการให้ชาวโลกเขาทำกันจะได้ไหม หลวงปู่มั่นท่านตอบว่า ต้องเอาแบบขั้นพื้นฐานสำหรับเป็นประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่ สำหรับขั้นสูงให้มีน้อย โอกาสที่เธอจะทำนั้นมีอยู่ แต่ต้องทำขั้นพื้นฐาน เพื่อคนส่วนมากในโลกจะได้สงบ และหลวงปู่มั่นยังได้พยากรณ์ต่อหลวงพ่อวิริยังค์ว่า เธอจะต้องไปอยู่ในกรุงเทพ เพราะกรุงเทพมีคนที่มีบุญวาสนาบารมีที่จะศึกษาธรรมอยู่ไม่น้อย หลวงพ่อวิริยังค์ท่านได้มีโอกาสอยู่อุปถากหลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิด รวมถึงได้ร่วมธุดงค์2 ต่อ 2 กับท่าน ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของหลวงปู่มั่น